ผิงอานเดี๋ยวนี้บ้านเราเนี่ยฝนตกทุกวันเลยลูกแล้วดูซิบ้านเราเนี่ยหญ้าขึ้นเต็มไปหมดเลย นี่ไงเห็นไหมลูก และทำให้มีต้นไม้ต้นต้นพืชแบบขึ้นมาเยอะไปหมดเลยเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เรามาหาเก็บผักให้อีกัวน่ากินกันไหมลูก เพราะเพราะว่ามีผักเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยมีผักที่อีกัวน่ากินได้ด้วยหลายอย่างเลยลูก
นี่ไง
ใช่อ่ะพิง
อันอัน
พ่อจะมอบอาวุธให้พิงอัน เดี๋ยวเราไปเก็บผักให้ให้อีกัวน่ากินกันนะลูกนะ
อันนี้ บ้านนี่ไงอันนี้เนี่ย
ใช่ครับลูก พิงอาน อันนี้ต้นยอลูกเห็นไหมลูกเนี่ยต้นยอ ใบอ่อนของต้นยอเนี่ยอีกัวน่าชอบกินนะลูกนะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
จ้าลูก
อันอันนั้นมันเป็นบ้านก่อนจะแย่ง
ใช่อ่ะเก็บใส่ถังไว้เดี๋ยวพ่อจะเด็ดใบอ่อนของ ต้นยอให้ลูกอ่าเอาให้อีกัวน่ากินนะลูกอีกัวน่าชอบกินใบอ่อนมากเลย แล้วใบอ่อนของต้นยอมีประโยชน์มากอ่ะพิง
อินก็เป็นเดินเอง
อ่าอ่ะใส่ถังไว้ลูก
เดินเองด้วย
อ่าเก่งมากลูก อึ๊บอ่ะลูกอ่ะ
อันนี้
ไม่เอาเอาแต่ใบอ่อนๆลูก ป่ะพอแล้วนะผิงใบอ่อนของต้นยอเนี่ยลูกเดี๋ยวเราไปหาอื่นมาลูกเนาะป่ะ
ตอนนี้
จ้ะเดินไปเลยลูก
ตอนนู้น
ผิงอานพ่อเจอต้นหนึ่งลูกนี่ไงต้นนี้ลูก อันนี้เป็นต้นหม่อนลูกใบหม่อนเนี่ยอีกน่าชอบกินมากเลยอ่าเดี๋ยวพ่อเด็ดให้อ่ะถือลูกคอยคอยเก็บใส่เลยพ่อจะส่งให้นะ อ่ะลูกเก็บใส่
พิงเดินเอง
เอาแต่ใบอ่อนๆนะลูกนะ
พุทธะ
นี่ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยครับอีกัวน่าชอบกินมากเลยนะครับ อ่ะพิง นี่นะครับนี่คือใบอ่อนของเอ้ยนี่คือใบหม่อนนะครับ อ่ะพิงอ่านนี่ลูกใส่ถังไว้เลยนะ ป่ะตอนนี้ใบหม่อนแล้วได้เยอะแล้วเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นกันลูกป่ะ พิงอานพ่อเจอใบตำลึงลูกนี่ไงใบตำลึง นี่อันนี้อีกัวน่าก็ชอบกันเดี๋ยวพ่อส่งให้
เหยียบอะไรอ่ะ
เหยียบกิ่งไม้ครับเดี๋ยวพ่อส่งให้พิงอานเก็บ อ่าเก็บลูกใส่ลงถังไว้ เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวใบตำลึงให้อีกัวน่าก่อนนะลูกนะ ใบตำลึงก็มีประโยชน์มากเลยนะลูก
ประโยชน์มากเลย่
ใช อีกัวน่าก็ชอบกินเหมือนกัน
เหมือนบัตรดี
อ่า ใบตำลึงก็ได้เยอะแล้วลูกเราไปหาอย่างอื่นบ้างลูก
ไอเขียว
ผิงอันตรงนี้พ่อเจอผักบุ้งลูก เนี่ยผักบุ้งเนี่ยเป็นอาหารโปรดของอีกัวน่าเลยนะลูกนะ
เฮ้ย หอย หอยเจ้าเดียบ
เหยียบหอยแล้วลูกเหรอ
ค่ะ
มาช่วยพ่อเก็บผักบุ้งเลยแล้วอุ้ยผักบุ้งเต็มเลยตรงนี้ อีกัวน่าชอบกินผักบุ้งมากเลยลูก นี่นะครับผักบุ้งเนี่ย เป็นอาหารโปรดของอีกัวน่าเลยนะครับ นี่ครับผักบุ้งขึ้นมาเยอะแยะมากเลยนะครับ แถวบ้านเราเนี่ยพืชผักขึ้นมาเยอะมากครับช่วงนี้มีอาหารสำหรับอีกัวน่าเยอะแยะเลยนะครับ
เป็นมีโบดอ
ครับลูกนี่ไงผักบุ้งทั้งนั้นเลยตรงนี้ เห็นไหมพ่อเด็ดจากผักบุ้งมาเต็มเลยตอนนี้เดี๋ยวเราเก็บไปให้อีกัวน่ากินกันนะ นี่ผักบุ้งทั้งนั้นเลยครับ
โอ้นมมันนมปอดเอง
อ่า ครับพี่แอนก็ช่วยพ่อเก็บด้วยนะครับตอนนี้
พ่อพ่อปวดมาจุดนะมองมันนุ่ม
ฝนยังไม่ ฝนแค่ตกแล้วลูกตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดๆแล้วครับลูกเพราะตอนนี้ที่อุดรธานีเนี่ยพายุเข้าครับลูก พอเราเก็บใบตำลึงแล้วคราวนี้เราก็มาเก็บลูกตำลึงด้วยนะครับเพราะลูกตำลึงเนี่ยอีกัวน่าก็ชอบกินนะครับเจ้าเขียวนี่ชอบกินลูกตำลึงมากเลยนะครับ
อยากกินดูจังเลย
พิงอันเมื่อกี้ที่เราเก็บ ลูกตำลึงให้อีกัวน่าน่ะพิงอันอยากกินลูกตำลึงด้วยหรือลูกเหรอนี่พ่อมาเก็บไปแล้วลูกหนึ่ง พ่อล้างแล้วไหนลองกินซิ เป็นไงบ้าง
ไม่มีจี
ไหนลองกินซิอร่อยไหมลูก
น้ำปลามันนุ่มนำนะโอ้
ใช่ลูกท้องฟ้าเริ่มดำแล้วฝนจะตกแล้วลูก กินเลยลูก
แต่พี่โตไม่ชอบกิน
เหรอลูกเหรอ อร่อยไหมอ้าวอร่อยไหมบอกพ่อสิ กินได้ไหมลูกอ้าวเป็นไร เป็นไรผิงไม่อร่อยเหรอ
เนี่ย
เปรี้ยว อ้าวมาเอามา
ไอ้เธอ
ไม่ชอบไหมลูกเหรอ
พ่อกินเอง
ให้พ่อกินเหรอ ไม่เอาพ่อก็ไม่ชอบเอาไปให้อีกัวน่ากินนะลูกเนาะ ให้อีกัวน่ากินนะไป ผิงอันเห็นดอกอัญชันไหมลูกเนี่ยดอกอัญชัน อันเนี้ย
กัน
อีกัวน่าก็ชอบลูกใช่ใช่ช่วยพ่อเด็ดใช่ไหมลูกเก่งมากเลยลูก เดี๋ยวเราเด็ดดอกอัญชันกันก่อนนะครับ
อ้าวหนูได้ใจด้วยอยากปวดตัวค่ะ
จ้าลูกอ่ะลูกอ่ะใส่ถังไว้ เก่งมากครับลูกมีอีกไหมหาดอกอัญชันอีกซี่มีไหมลูก ดอกอัญชันนี่เจ้าเขียวชอบกินมากเลยนะลูกนะเป็นของโปรดของเจ้าเขียวเลย หาเด็ดเลยลูก เก่งครับเก่งมากลูก
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไม่มีลูกมาเด็ดดอกอัญชันลูกผิงแล้วดอกอัญชันมาแล้วลูกมา นี่ไงดอกอัญชันอ่ะลูกอ่ะ เดี๋ยวพ่อเอาอีกเจออีกแล้วเจออีกแล้วเจออีกแล้ว อ่านี่ลูก อ่ะนี่ก็มีอีกมีอีก อ่าลูก ดอกอัญชันนะครับเยอะแยะไปหมดเลยนะครับบ้านเรา พืชผักขึ้นเต็มไปหมดครับช่วงนี้เพราะฝนตกนะครับ อ่าลูกอ่ะ ได้ยัง เก่งมากผิงอาน เก่งจังเลยครับลูก ใครจะหาอะไรให้ผักให้เราจะหาผักอะไรให้อีกัวน่ากินอีกดีลูก
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้วเหรออย่างนี้เราเอาไปให้เขียวกินกันลูกนะป่ะ
ตัวฝนตกมาก
นี่นะครับพืชผักสวนครัวที่เราเก็บมาจากรอบๆบ้านของเรานะครับ อ่าเก็บเข้าไปลูกให้ให้เขียวใช่ไหมลูก อ่า วางให้เขียวนะครับลูก
อุ้ย
เก่งมากลูกเดี๋ยวเขียวก็ลงมากินนะลูกนะ
Few moments later. Few minutes later.
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าเขียวอีกัวน่าของเราจะอิ่มแล้วนะครับ
ตาตาตบ จับตาตาไอ้เรือตา
บ๊ายบายค่ะ
ไปปิดตัว